แก้วอภิรดีไม่ทอดทิ้งอ๊อดโอภาสป่วยรักษาปีละล้านด้านเสนาธิการต๊อดคอยช่วยดูแล หลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับอ๊อดโอภาสอดีตนักร้องดังในตำนานอ๊อดโอภาส ที่ได้ป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หายมานานหลายปีโดยทางด้านอ๊อดโอภาส ได้มีทางด้านอดีตภรรยาและลูกๆคอยดูแลไม่ทอดทิ้งรวมถึงเสธ.ต๊อดสามีใหม่ของอดีตภรรยาแก้วอภิรดี ก็คอยดูแลอยู่ด้วยโดยทางด้านอ๊อดโอภาสป่วยเป็นโรครักษาไม่หายแต่ว่าประคับประคองให้ไม่แย่ลงได้และหากดูแลไม่ดีอาการมัน น่าจะหนักขึ้นอาจถึงขั้นเป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาตเลยก็ได้ซึ่งทางด้านอดีตภรรยาอย่างแก้วอภิรดีและลูกๆทั้ง3คนต่างก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิดโดยอ๊อดโอภาสได้ป่วยเป็นการอักเสบของข้อรวมถึงทางด้านเสนาธิการต๊อด พันเอกวินไทยสุวารีคอยเป็นห่วงด้วยอาการป่วยอ๊อดโอภาสเกิดจากภูมิต้านทานในตัวเองมีปัญหา มีทางเดียวคือผมต้องผ่าตัดคอ เรามีกระดูกคอหลายๆซี่ตอนนี้ประมาณ2ข้อผมติดละคือถ้ามีอุบัติเหตุชนข้างหลังผมคอหักเลย ผมเป็นโรคกระดูกไขข้อแบบยึดติดไม่มีอะไรทับเส้นประสาทวิธีการเดียวที่จะแก้ได้คือต้องผ่าตัด แต่การผ่าตัดตรงนี้ถ้ามันไม่หนักหนาถึงขนาดใช้ชีวิตไม่ได้จริงๆไม่มีคุณหมอท่านไหนอยากทำผมก็ไม่อยากทำ เพราะมันเสี่ยงค่าใช้จ่ายก็สูงเพราะการผ่าตัดคอตรงนี้มันจะลงไปถึงกระดูกสันหลังถ้าพลาดก็มีสิทธิเป็นอัมพาต ผมหาอยู่เยอะมากกว่าจะเจอว่าตัวเองเป็นโรคอะไรเสียดายที่เจอช้าไปหน่อยเร็วกว่านี้ก็มีโอกาส ตอนนี้บางทีก็ใช้ยาฉีดฉีดปุ๊บก็ดีขึ้นทันทีเลยแต่ค่ายาสูงมากเข็มหนึ่งประมาณ 50,000 ครับเมื่อ2 ปีที่แล้วผมฉีด2 อาทิตย์ครั้งเฉลี่ยเดือนละ2 เข็มก็ตกเดือนหนึ่งก็แสนกว่าบาทแล้วมีค่ายากินอีก ตอนนี้หยุดฉีดแล้วโดยตอนนี้เวลามีอะไรทางด้านอ๊อดโอภาสคอยปรึกษาแก้วอภิรดีแม้จะไม่ใช่สามีภรรยากัน แต่เราก็ยังเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกกันอยู่เรายังคอยดูแลกันตลอดเพราะบ้านอยู่ใกล้กัน แค่เอามือผลักรั้วก็เจอกันเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่น่ายกย่องนับถือมากจริงๆ